มาเลย ครับ ช่วงเที่ยงๆครับแดดดีครับมื้อนี้ มารวยครับไปแล้วครับปล่อยก็ไปเลยครับ จักสิไปไสสันรวยวะ ครับว่าสิไปยืนนี่ครับอร่อยใหญ่ ที่เป็นสาวแล้วครับสิบ่คือเด็กหน่อยปานใดบัด ครับ ไปแล้วครับ เออ ยามเที่ยงๆครับแดดร้อนครับ เลยซ้อมครับซ้อมป่า ไปแล้วครับ ครับว่าก็สิมาลงน้ำครับ ตวมเตรียมตวมเตรียมอยู่ครับ แต่ก่อนนี่บ่กล้าลงครับซุมื้อนี้ว่าตั้งแต่มาครับ สิลงน้ำเลยครับ อันนี้ลองมึงครับ เอาเลยเอาเลยเอา อึ๊บ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับ อากาศมันร้อนครับ มาแล้ว เดี๋ยวก็มาขาบไปยังอยู่ ค่ายค่ายแล้วดอกตะกอนค่ายดอกตะกอนจะเฝ้าเอาสองอย่าง เอาละครับปากขาบอย่างกู เออ เออค่อนข้างสิบ่ใคร เออ อยู่ไกลครับ ปากค่ายมั้งครับ ครับ ถูกขยะครับ ไปอีกแล้วครับว่างมาว่างไปฟังครับ ครับไกลเด้อครับเครื่องสารครับเอาเอา โอ้ยเอาเอาเอา เฮ้ยได้ได้ครับได้มาแล้วครับรอบสองครับรอบแรกปากค่าค่าขาบขยะอยู่เดี๋ยวเขามาลงไปรอบนึงแล้วขาบขยะไว้ เอา แกลลอนครับ แกลลอนหน่อยครับ เออโอ้ยปัญหาสุดเลยวะ ขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆ คืนนี้เลยครับเอามาแล้วมาแล้ว เออ ไปใส่เนาะไปเนาะเออมาแล้วก็ไปแล้ว วันนี้ต้องรัดลอยเขามาครับ ไปแล้วครับ บ่อยู่แล้ว <laughs> ครับ ขึ้นมาแล้วครับกะสิประมาณนี้ลองเบิ่งอันใหญ่ครับ อ้าวอุ้ยเดี๋ยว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  <laughs> ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น อึ๊บ ครับไปแล้วครับ <laughs> บ่ยอมครับ ไปแล้วครับ เออเออ เออ เออ <laughs> เอาลองเบิ่งลองเบิ่ง ไปแล้วครับอันน้อยเอาได้ครับลองเบิ่งกันใหญ่ครับ เออ ครับถือก็ได้ลงเลิกไปหนาครับเอา <laughs> ดันมาดันมา ครับ เอาเอา หาหมองกันบ่ได้เพราะว่าอันใหญ่ครับ เออเอาเอาสุดเอาสุดมา เบิ่งครับเบิ่งครับ ได้บ่ได้บ่ ครับครับโอ้โหความพยายามเราสูงครับข้ามได้สติกเกอร์ครับ <laughs> ขางกระติกอ่ะดันมาดันมา ดันมาดันมาเร็ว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 โอ้โอ้บ่ธรรมดา เอาครับอะไรกับไหลกลับขึ้นแล้วเออได้ <laughs> ครับพอห่วงพอดีครับ เอาละครับมาแล้วครับมาแล้ว ขึ้นจากน้ำบ่ธรรมดาคึก <laughs> เสียงเสียงเศร้าครับ เอาขึ้นมาดู ขึ้นได้ปะ โอ้ได้แล้วได้แล้ว เออไปอีกแล้ว <laughs> ไปแล้วครับไปแล้ว ครับอันนี้ค่อนข้างที่ใหญ่ครับ เมื่อยครับเมื่อย เรื่อยเมื่อย วัยหกเดือนครับเขาสิเริ่มตัวใหญ่ครับ ช่วง นี้บ่เท่าใดครับ เพราะว่ากินไปทั่วครับพ่อยังก็กินเบิดตัวแนว ไปแล้วครับไปแล้วได้แล้วไปเลย ตัวใหญ่ครับ ความว่ากินเก่งเลยใหญ่ไวครับ ครับเอาว่าก็สิประมาณนี้ครับเอามาเล่นครับ ช่วงเกิดจากน้ำนี่เขาสิ คึกคักจักหน่อยครับ ถ้าจับของขึ้นนี่บ่ระวังก็สิกระโดดกัดของครับ เป็นอาการก็เมื่อยครับเศร้างามๆ <laughs> เออ อีกจักรอบมาเลย แบบมันสิไหวอยู่บ่ซะนี่ เบิ่งครับ ครับบ่ยอมเด้อครับ เออจับอะไรครับจับก็แม่นลงน้ำอีกครับ เบิ่งครับอีกสักรอบครับมื้อนี้ เมื่อยครับเมื่อย มาเลยบอกขอไม่เมื่อยจังได้ออกกำลังกายครับช่วงเที่ยงๆครับ มื้อนี้แดดดีครับไปแล้วครับได้แต่ว่ายอมว่างเลยครับคาบ <laughs> กลับไปกลับมา เร็วมามามาเร็ว มามาพี่มาพี่ ไปกองกันเลยครับมาแล้วครับมาแล้ว <laughs> เออออกกำลังกายช่วงเที่ยงๆไปอีกแล้วครับอีกรอบสามครับเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปอีกแล้ว ท่าลอย ครับเพิ่งท่าลอยมาเลยครับ ครับผม ไปแล้วครับไปแล้วเอาเอาได้เออได้วะได้วะโอ้ ได้อยู่ได้ป้องหน่อยครับค่อนข้างสีคาบง่ายครับ เบิ่งละเมื่อย <laughs> เอามามาเร็วเร็ว รอบสามครับเออ เอาเลยห่อนครับต้องพาลงน้ำครับ ไปแล้วครับเอาแล้วครับขึ้นมาแล้ว <laughs> มาเร็ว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 ขึ้นมาเร็ว เร็ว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 อยู่ใส่ละ พอเศร้าเมื่อยแล้วก็เลยว่าอยู่ขอบสา ครับบ่ยอมขึ้นครับ เอ๊ะแต่อย่างเราว่าขับถึง มาขึ้นมาฮึฮึ พออย่างเนาะ ฮึ สังเกตว่าอย่าง เอาละได้เปลี่ยนยางใหม่แล้วเอาขึ้นมาไว้ฟังครับแต่ว่าเอาขึ้นมาครับ มาขึ้นมาเร็วเร็วเร็วปะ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  เอาแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> มักน้ำครับ เสียงขับขึ้นมามาเร็วเร็ว เร็ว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  ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว เออเอาไปไป ไปใส่แล้ววะเนาะ ครับไปแล้วครับ <laughs> บ่ฟังไหวแล้ว ครับก็เสียว่ากองกันไว้ครับเอา ท่าดิห้ามยกหยังขึ้นเด้อท่า เออท่าเมื่อย น้ำย่อยหยดหยดตากแดดครับ เอาแล้ว ครับ ครับบ่ยอมเมื่อยครับ เอาแล้วเอาแล้ว เออแต่ว่าคือกันตอนเที่ยง <laughs> เอาเอาครับ เบิ่งครับเบิ่ง เอามากองกันไว้ครับเอาขึ้นมาแล้วครับ ครับ กัดแตกแล้วครับ น้ำเขาครับ ก็มาลงไปแช่น้ำพอดี แต่มีหูน้ำก็สิเขาครับเอาแล้วเอาแล้ว ครับเอามาให้ครับ อันนี้น้ำมันย่อยหยดหยดยุ่งละ <laughs> ไปใส่ต่อ ครับ ต้องพาเขาออกกำลังกายครับ ต่อกำลังกายเมื่อยนี่ก็สิกินเนี่ยครับระบบขับถ่ายเขาก็สิดีครับ คันนอนอย่างเดียวนี่ สิสิบ่ค่อยกินสิเบื่ออาหารครับต้องให้เขาออกกำลังกายนำครับ ครับผมลุงรัสคอหมูย่างครับพาน้องมารวยออก เล่นน้ำช่วงเที่ยงๆครับ อ่ะคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดติดตามเราด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ